อ๋อไม่เป็นไรค่ะมีกรอบข้างนอกค่ะ
ค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ที่ได้รับโอกาส เป็นผู้แทนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาคุยเรียกว่ามาคุยพวกท่านฟังแล้วกันค่ะเกี่ยวกับ ว่าเราจะเอาแนวคิดของ BCG มาปรับใช้กับการท่องเที่ยวยังไง ดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะดิฉันเนี่ย เข้ามาทำงานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่เรียนจบนะคะปี 1987 หรือว่าปี 2530 เป็นนั้นต้องเรียกว่าเป็นปีทองของการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเป็นปีท่องเที่ยวไทย คงมีหลายท่านไม่ทราบว่าในปี 2503 เนี่ยเป็นปีที่การท่องเที่ยวเนี่ย ก่อตั้งเป็นครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเมืองไทยแค่ประมาณ 80,000 กว่าคนเอง แล้วในปีที่ดิฉันมาเป็นเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวในปี 2530 เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ 3.48 ล้านคน ใครจะนึกเลยฮะ ปัจจุบันนี้ก่อนจะเกิดโควิดเนี่ย เรามีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยทำเงินให้กับประเทศกว่า 3 ล้านล้านบาทหรือมีนักท่องเที่ยวเกือบ 40 ล้านคนอันนั้นเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนมองว่าการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยเป็นความภูมิใจอันดับโลกเลยนะฮะเพราะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เราได้รับเนี่ยติดอันดับ 4 ของโลก แต่ดิฉันอยากจะถามว่าถ้าเรา จะภูมิใจกับตัวเองจริงๆในฐานะของ คนที่ทำงานในการท่องเที่ยวและอยู่ฝ่ายแผนมาเกือบตลอดชีวิตดิฉันก็สวิตช์ไปที่อื่นบ้างนะฮะแต่ต้องเรียกว่าส่วนใหญ่แล้วชีวิตจะอยู่ ในฐานะ จะเรียกว่านักวิชาการก็ไม่เชิงแต่อยู่ในคนที่ต้องทำงานแล้วก็มองเห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมไปในทิศทางที่เรามีความคิดเชิงอุดมคติ ดิฉันไม่ได้ มีความสุขกับตัวเลขนี้สักเท่าไหร่ และอยากจะพูดกับทุกท่านทุกคนว่า โควิดทำให้เราเห็นหลายๆอย่างแล้วเราก็อาจจะต้องยอมรับว่าในความภูมิใจที่เราได้นะคะจากการที่เราได้รายได้จากการท่องเที่ยว ติดอันดับ 4 ของโลกหรือว่า contribute ให้กับ GDP ของประเทศเกือบ 20% นั้นเนี่ยมันเป็นความภูมิใจที่เราจะภูมิใจ 100% หรือเปล่าเรามีโอกาสจะทำให้ดีขึ้นกว่านั้นได้หรือเปล่านะคะ ดิฉันคงต้องเริ่มต้นจาก คำพูดที่อาจจะไม่ค่อยน่าฟังนัก ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ต้นทุน ของประเทศ แล้วก็ตอนนี้มันเริ่มลุกลามให้เห็นว่าเรากำลังใช้ต้นทุนของโลกอยู่ เป็นเรื่องที่ทุกคนคงไม่แปลกใจนะคะว่าทุกคนอยากเดินทางท่องเที่ยวทุกคนอยากจะมีประสบการณ์เรามีความสุขกับการได้เห็นสภาพแวดล้อมสิ่งธรรมชาติหรือว่า วิถีชีวิตของคนนะคะในที่แตกต่างจากเราแม้กระทั่งในประเทศของเราเองเราก็ยังรู้สึกตื่นตาตื่นใจเวลาเราเดินทางข้ามจังหวัดแม้กระทั่งข้ามอำเภอ แล้วในความสุขที่เราเดินทางกันพลุกพล่านไปหมดนะคะเพิ่มอุปสงค์ enjoy เงินทองที่ได้ เราไม่รู้ว่าเรากำลังใช้ต้นทุนอะไรอยู่ เรากำลังเข้าไปเบียดเบียน แล้วใช้บางอย่างเกินกว่าที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า ดิฉันคงต้องเริ่มต้นสิ่งเหล่านี้ในเวลาที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยมีความสุขนัก ว่าขณะนี้เราอยู่ในภาวะที่ทุกอย่างมันรัดลึง แล้วก็น่าเป็นห่วงไปหมด โดยเฉพาะคนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่มีกว่า 4.4 ล้านคนเนี่ยกำลังอยู่ในภาวะที่ suffer อันนี้หมายถึงในประเทศไทยนะคะและในทั่วโลก แต่ทำไมดิฉันจะมาโจมตีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอีก กำลังจะพูดว่ามันมีบางอย่างที่เราจะต้องได้คิดนะคะว่าในวิกฤตที่เราเจอเนี้ย มันมี ความคิดนอกกรอบบางอย่าง ที่จะเป็นประโยชน์ให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างความภูมิใจให้เราอย่างแท้จริงหรือเปล่า เพราะอะไรฮะเพราะดิฉันไม่อยากจะพูดเรื่องรายได้จากการท่องเที่ยวในมุมของรายได้ ดิฉันอยากจะลองมาพูดว่าในฐานะเจ้าหน้าที่ฝ่ายแผนนะฮะ เราควรจะภูมิใจมากกว่าไหมว่าถ้าเรายืนยันได้ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยได้สร้างกำไรหรือขาดทุนให้กับประเทศ ถ้าเราพูดประโยคนี้ดิฉันมั่นใจเลยว่าเราเริ่มไม่สบายใจละเราเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่า รายได้จากการท่องเที่ยวที่ contribute ให้กับประเทศเกือบถึง 20% เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นกำไรหรือว่าเป็นการขาดทุน ภาพที่ปรากฏอันนี้นะคะเป็นภาพที่เราคงไม่อยาก เอาไปนำเสนอ แต่เป็นข้อเท็จจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ก่อนที่จะเกิดโควิด เข้าใจว่าทุกคนเนี่ย กังวลแล้วก็กลุ้มใจนะคะกับการเติบโตของนักท่องเที่ยว จริงๆมีภาพอื่นอีกมากมายที่เราไม่อยากเห็นในเป็นส่วนที่มันสะท้อนถึงต้นทุนที่เราใช้อยู่ Over Tourism คนที่อยู่ในวงการการท่องเที่ยวคงจะได้ยิน มีหลายประเทศเลยฮะที่พยายามจะขับไล่นักท่องเที่ยวเพราะทนไม่ได้ที่นักท่องเที่ยวเข้าไปเบียดเบียน มีหลายประเทศที่บอกแล้วว่าจะหยุดประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่สามารถจะรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้าไป เยี่ยมเยือนบ้านเขาแม้จะมีความเต็มใจที่นักท่องเที่ยวอยากจะมาเยือน แต่ความรู้สึกของการที่ถูกเบียดเบียน มันกลายเป็นส่วนหนึ่งละที่เราพบว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วจริงๆเนี่ยกำลังให้อะไรกับประเทศ หรือให้กำไรอะไรกับโลก ปัญหาที่เราเจออยู่ณปัจจุบันนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่พิสูจน์ว่าธรรมชาติกำลังเอาคืนเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรัฐบาลกำลังพูดถึงเรื่องของ BCG นะฮะมันเลยเป็นสิ่งที่ท่านมองว่ามันเป็นโอกาสบางอย่างที่เรากำลังมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือเปล่า การท่องเที่ยวเนี่ยฮะยังคงเป็น engine เดียวที่ใครๆต่อใครก็พูดถึงตอนจะเกิดโควิดนะฮะเข้ามาเป็นคำเตือนจากโลก สำหรับดิฉันเนี่ยอยากจะมองว่าโควิดเนี่ย มันเป็นบางอย่างที่มาเตือนให้มนุษย์รู้ว่าเราไม่ได้ใหญ่ที่สุด นะฮะมันเป็นสิ่งที่เรา พบว่า เราต้องอยู่บนโลกใบนี้ ด้วยความไม่ประมาท อุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่กำลังเติบโตแข็งแรงแม้จะถูกกระทบกระเทือนด้วยภาวะทางเศรษฐกิจ แต่ก็ยังมีความเชื่อมั่นจากหลายฝ่าย ว่ายังเป็นสิ่งที่จะมาช่วยขับดันให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตได้ ก็ต้องเจอภาวะอย่างที่คิดไม่ถึงมาก่อน เมื่อโควิด เข้ามา เข้ามาทักทายเรา ถ้าเราจะมองให้โควิดเนี่ยนะคะเป็นสิ่งเตือนใจหลังจากที่เราพูดถึงมันด้วยความเกลียดชังมาเป็นเวลานานเนี่ย ดิฉันอยากจะบอกว่าโควิดกำลังจะบอกเราว่าอะไรคะว่าโลกนี้มันมีความไม่แน่นอน มนุษย์ไม่ได้เป็นใครที่ใหญ่ที่สุด แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือโควิดกำลังจะถามเราว่า แล้วมนุษย์จะดึงส่วนที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาสู้กับโควิดได้ป่ะ ที่ดิฉันพูดอย่างนี้นะคะเพราะอะไรคะ พูดตรงๆนะคะเราจะเห็นเลยว่าประเทศที่สามารถ tackle เรื่องของโควิดได้ดี คือประเทศ ที่พร้อม จะให้ความร่วมมือต่อสู้ร่วมกัน ไม่เห็นแก่ตัว sharing ยอมที่จะปฏิบัติเพื่อส่วนรวมคิดถึงตัวเอง น้อยลงคิดถึงส่วนรวมมากขึ้น เพราะฉะนั้นดิฉันกำลังมองว่าโควิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาเตือนให้เราเห็นในหลาย ๆ อย่าง และสิ่งหนึ่งที่ดิฉันพบก็คือว่า โควิดทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวมองเห็นตัวเองชัดขึ้น ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก พบเลยว่าการที่เราถูกบังคับให้หยุดชะงักการเดินทาง เพราะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดเนี่ยมันกำลังหมายถึงอะไรฮะ มันหมายถึงว่าเมื่อเรามองเราอยู่กับที่อุตสาหกรรมของเราที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่มันถูกบังคับให้เคลื่อนที่ไม่ได้ แล้วเราเห็นอะไรจากตรงนั้น นอกเหนือจาก ความเดือดร้อนนะคะของทุกคนที่ใช้ชีวิตพึ่งพาอยู่บนการท่องเที่ยว แต่เราเห็นบางอย่างฮะ เราเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นมานาน เราเห็นทรัพยากรการท่องเที่ยวที่ฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว แล้วเราก็เห็นว่า บางอย่างที่มันทิ้งอยู่ข้างหลังแล้วมันไม่ดีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสามารถ fix มันได้หรือเปล่า BCG อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งที่ที่ฉันอยากจะชวนทุกท่านมาฟัง ว่าเรามีวิธีคิดในการเอา BCG เข้ามาช่วยทำให้เราเห็นหนทางใหม่ ในการที่จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ย ยังคงกลับมาเป็นพระเอก แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ทำกำไร ไม่ใช่ทำรายได้นะฮะทำกำไร แล้วก็เลิกที่จะเบียดเบียนต้นทุนของประเทศหรือของโลกได้สักที แต่เป็นโอกาสที่เราจะมาเติมต้นทุนกลับเข้ามา เราควรจะมองว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ต้นทุนไปมากมายแล้ว เราจะกลับมาคืนต้นทุนได้อย่างไรนะคะโดยเราใช้ BCG อย่าไปยึดติดกับคำที่ดูอาจจะยุ่งยากนะคะ Bio Economy Circular Economy หรือ Green Economy จริงๆแล้วนะคะมันก็เป็นการพูดถึง การที่ดิฉันชอบคำนี้ค่ะที่ทางสอช.เขาพูดไว้ว่ามันเป็นการเปลี่ยน ความได้เปรียบ ทางชีวภาพและวัฒนธรรมของประเทศ ให้เป็นโอกาสในการแข่งขัน นั่นคือว่าเราต้องใช้วิทยาศาสตร์ ใช้เทคโนโลยี แล้วก็ใช้นวัตกรรม มาทำให้ ความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศเรานะคะแล้วก็ความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมของเราเนี่ยเกิดประโยชน์และมีคุณค่า เราอย่าไปเอามาใช้แล้วก็สร้างภาระฮะเราต้องนำสิ่งที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยมาเพิ่มคุณค่าและให้กระบวนการที่เราสร้างขึ้นมานั้นเป็นกระบวนการที่ไม่เบียดเบียนต่อสิ่งแวดล้อมเช่นไม่ทำให้เกิดขยะเพิ่มขึ้น หรือกลับมาใช้ซ้ำได้แล้วถ้าเกิดแม้จะมีขยะเราต้องเอาขยะนั้นกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกคือจะต้องแทบไม่ให้ส่วนไหนเหลือทิ้งใช้เลยนะคะถ้าเกิดดิฉันจะตีความง่ายๆก็เป็นอย่างนั้นก็ถามว่าสิ่งเหล่านี้ การท่องเที่ยวจะเข้ามาทำอย่างไร จะ apply concept นี้อย่างไรก็คิดให้ง่ายที่สุดฮะ เราก็พยายามจะเอาสินค้าการท่องเที่ยว หรือว่าสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่จะ sharing ไอ้คุณค่าใหม่อย่างเมื่อกี้เนี่ยออกไปให้กับนักท่องเที่ยวทราบ สินค้าและบริการอะไรก็แล้วแต่ที่ถูก develop ขึ้นมาโดยใช้แนวคิดของ BCG Model ละฮะคือวิธีการที่ง่ายที่สุดที่เราจะ apply ให้คนเข้าใจเรื่อง BCG ผ่านการท่องเที่ยว อย่าตกใจนะคะกับตัวชี้วัดเยอะแยะมากมายตรงนี้แต่ที่ฉันอยากจะแค่บอกว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลคาดหวัง ว่า BCG Model เนี่ยจะเข้ามาตอบคำถาม การที่ภาคเกษตรกรรมของเราซึ่งถือว่าเป็นสาขาหลักของประเทศเนี่ย ยังคง อยู่ในภาวะที่ยากลำบาก เราจะทำยังไงนะคะที่จะให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยได้มาใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบทางการเกษตรสร้างมูลค่าของวัตถุดิบการเกษตรโดยใช้เทคโนโลยี แล้วทำให้เกิดการเพิ่มคุณค่าและให้กระบวนการผลิตนั้นเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตที่ไม่ทิ้งร่องรอยเสียหายให้กับประเทศ การท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตรงนั้นได้นะคะเราสามารถที่จะทำให้การเล่าเรื่องผ่านการท่องเที่ยวเป็นการเล่าเรื่องที่ทำให้คนเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ แล้วจะมีวิธีการแบบไหนนะคะก็พูดง่ายๆว่าเราอยากจะชิฟตัวเอง จากการท่องเที่ยวแบบเดิมในอดีตนะคะที่เรา เกิดปัญหาอย่างที่ฉัน mention มาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น over tourism เอ่ยรายได้กระจุกตัวนะคะไม่มีการสร้างมูลค่าเพิ่มมีแต่การเลียนแบบกันคนก็เฮโลโลไปที่นั่นที่นี่นะคะทำให้คนชาวบ้านไม่เป็นสุข นะคะชุมชนหมู่บ้านที่เคยอยู่กันอย่างเป็นสุขก็แทบจะแตกกันเพราะเกิดปัญหาเรื่องผลประโยชน์แบบนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ฉันจำเป็นต้องพูดแต่เราจะทำให้มันหายไปหรือลดน้อยถอยลงได้อย่างไรเราไม่ควรจะตั้งต้นแล้วก็มองเห็นแต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมีความสำคัญเฉพาะเรื่องของรายได้เท่านั้นแต่เรากำลังถ้าจะพูดเรื่องเศรษฐกิจจริงๆดิฉันอยากจะพูดว่าเราควรมาพูดเรื่องกำไรมากกว่า ว่าเราจะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างกำไรได้ยังไงโดยที่เราจะต้องมาเติมทุนที่เราใช้ไป เราต้องเติมทุนก่อนนะคะเพราะทุนเราหายไปเยอะเราไม่กล้าวัดตรงนี้เราไม่อยากจะบอกว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนแต่ต้องยอมรับนะคะว่าแม้จะวัดไม่ได้ดิฉันเชื่อว่าเรามีโอกาสที่ขาดทุน แต่เราอยากจะมาเติมทุนให้มากขึ้นโดยจะเอาแนวคิดของการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ BCG เนี่ยมาใช้ รูปที่เห็นทางด้านขวาที่เป็นสีเขียวสว่างสดใสเนี่ยนะคะก็คือความฝันและความหวังที่เราน่าจะไปช่วยกันไปให้ถึง นะคะดิฉันบอกไปแล้วว่า Bioeconomy มี concept ยังไง แต่ส่วนหนึ่งของ Bioeconomy นะคะ Circular Economy แล้วก็ Green Economy มันจะมีโมเดลหนึ่งนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในนโยบายของรัฐบาลแล้วเขาเรียกว่าเราต้องสร้างสินค้าและบริการที่ทำให้คุณเมื่อมาเสพมาใช้แล้วทำให้คุณ กินดีอยู่ดี ออกกำลังกายดีแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆเขาเรียกว่า Happy Model นั่นหมายถึงว่าเราต้องพยายามไปเลือกสินค้าและบริการที่มีคุณภาพเข้ามานำเสนอให้กับตัวนักท่องเที่ยวให้ได้ประสบการณ์ดีๆเราต้องต่อยอดความหลากหลายของชีวภาพและวัฒนธรรมแล้วก็เอา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมา apply ให้เห็นภาพได้อย่างแท้จริง อันนี้เป็นภาพที่เราดีไซน์ขึ้นมานะตอนที่เกิดเรื่องว่าภายใต้ การขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย มีอุตสาหกรรมใดบ้างที่พอจะอยู่รอดได้บ้าง ถ้าท่านเห็นว่าเป็น เครื่องหมายบวกนะคะที่เป็นสีเขียวจะเห็นว่าอาหารเนี่ย มันเป็น ธุรกิจในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่อยู่รอดได้ แม้จะได้เกิดภาวะโควิดอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่เป็นอุตสาหกรรมที่อยู่รอดได้ของที่ระลึกก็มีความเป็นได้เพราะอะไรฮะเพราะสามารถซื้อขายออนไลน์ได้การบันเทิงก็สามารถที่จะเสพผ่านออนไลน์ได้แต่อื่นๆที่เป็นติดลบคือเดี้ยงหมด คือแทบจะหาโอกาสในช่วงของวิกฤตโควิดที่จะเจริญฟื้นฟูแทบไม่ได้เลยและส่วนอื่นๆที่ท่านทำเป็นวงข้างโดยรอบโดยนอกนะคะที่เป็นรักษาสิ่งแวดล้อมสะดวกสิ่งเหล่านี้คืออะไรคะคือตัวเบสของการเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยนอกเหนือจากมีธุรกิจรองรับแล้วตัวหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันจะต้องปลอดภัยนะคะมันจะควรจะต้องสะอาดมันต้องสะดวกแล้วก็คำนึงถึงความเป็นธรรมอันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีมันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ถ้าเกิดสิ่งที่พื้นฐานเนี่ยเราให้กับนักท่องเที่ยวไม่ได้ก็คือจบ ส่วนบริการที่เป็นธุรกิจอื่นๆน่ะ เป็นโอกาสนะคะในการสร้างอาชีพที่ทำให้การดูแลนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามเนี่ยเป็นไปได้โดยเรียบร้อยเราก็พบว่าถ้าเราต้องการจะ set zero ตัวเองใหม่หลังจากที่เกิดโควิด เราควรจะเปลี่ยนภาพนี้นะคะหรือว่านึกถึง supply chain ทั้งหลายที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแบบใหม่อย่างไรตอนนี้เรามองเห็นว่าโอกาสที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราอาจจะต้องฟื้นโดยเอาอาหารเนี่ยขึ้นมาก่อนเพราะยังไงทุกคนก็ต้องกินข้าวนะคะทุกคนต้องกินอาหารอันนี้เป็นปัจจัย4แล้วเราจะทำให้พลังของอาหารเนี่ยมันส่งไปถึงเรื่องอื่นๆและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวได้อย่างไร อันนี้เป็นภาพนะคะต่อเนื่องดิฉันมองว่า ก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ย Demand กับ supply เนี่ยมันไม่ค่อยจะเจอกันหรอกฮะทุกคนมีอิสระเสรีในการทำอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งสิ้น ใครใครค้ามาค้าคือทำกันโดยที่ไม่ได้สนใจว่ามัน matching กันหรือเปล่านะคะเป็นการเติบโตที่ไม่ค่อยมีทิศทาง แล้วเราก็ enjoy กับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เติบโตนะคะอย่างก้าวกระโดด โดยไม่ได้สนใจว่าเรากำลังใช้ต้นทุนอะไรของประเทศไปบ้าง แล้วก็กำลังกระทบกับต้นทุนของโลกในภาพรวม แต่ถ้าตอนนี้เรามาตั้งสติคิดกันนิดนึงว่า ถ้าเราเอาแนวคิดของ BCG Model เนี่ยมาจัดระเบียบของอุตสาหของตัวสินค้าและบริการ เราเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ โดยใช้ความรู้นะคะ research นะคะหรือว่าพวกความรู้เรื่องของ carrying capacity หรือว่า government policy เนี่ยเข้ามา จัดการเนี่ยมันอาจจะทำให้ทิศทางการ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเราเนี่ยไม่สเปะสปะเหมือนในอดีต เพราะฉะนั้นภาพทางด้านขวาที่อยากเห็นเนี่ยนะคะก็คือว่ามันควรจะมีการจัดระเบียบนะคะมี government policy มีตัว research หรือมี national standard เนี่ยเข้ามาทำให้ทางกลุ่ม supply เนี่ยสามารถที่จะมองหามาตรฐานในการปรับปรุง สินค้าและบริการของตัวเองนะคะในแนวคิดของ BCG Model จะดีไหมนะโดยภาครัฐเนี่ยให้การช่วยเหลือ แล้วการพัฒนานั้นเนี่ยไม่ควรจะเกินกว่า carrying capacity ดิฉันขอพูดเป็นเชิงอุดมคติหน่อยนะฮะโดย carrying capacity ที่ว่านี้มันอยู่ภายใต้ความคิดว่า ถ้าสิ่งที่เราผลักดันขึ้นไปนั้นเนี่ยไม่เกินกว่าระดับที่ domestic consumption จะดูแลได้ เราจะไม่เกิดปัญหาเรื่อง supply ส่วนเกินมากจนเกินไปเหมือนที่เราเจอในทุกวันนี้ ปัญหาของบ้านเราคือเราไม่มีข้อมูลที่จะบอกได้ว่าจุดไหนเป็นจุดอิ่มตัว หรือเป็นจุดที่เราสามารถรองรับได้ อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทาย แต่อยากจะชวนคิดในเชิงของ concept ก่อน ว่าถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาให้ทุกอย่างเนี่ยมันพัฒนาไปถึงจุดที่จุดสูงสุดเนี่ยเป็นจุดที่แม้กระทั่งการบริโภคภายในประเทศก็สามารถเอาอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็น เส้นทางที่ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับเรานะฮะแต่ถ้าเราพึ่งพาต่างประเทศมากมายอย่างที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราจะพบว่ามันเกิดปัญหามหาศาล เพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องคิดควบคู่ไปว่าเราจะพัฒนาให้ supply chain เราเนี่ยเติบโตในระดับที่ไม่เกินกว่าเหตุเนี่ยได้อย่างไร เราจะมาจัดระเบียบกันใหม่ได้หรือไม่ ทีนี้มันจะไปถึง BCG ได้ยังไงฮะ อันนี้ดิฉันจะกลับมาภาพนี้ทีหลังแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ต้องการให้เห็นความเชื่อมโยงว่า ถ้าต้องการให้รายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันมีปัจจัยอยู่ 3 ตัว คือทำให้จำนวนเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อวันเพิ่มขึ้น แล้วก็ระยะเวลาพำนักเฉลี่ยเพิ่มขึ้น แต่คุณจะไปดันตัวไหน สิ่งที่เราอยากดันมากที่สุดนี่ไม่ใช่ดันจำนวนฮะ เราอยากดันให้ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อวันกับระยะเวลาพำนักเฉลี่ยเพิ่มขึ้น แม้มันจะมีแนวโน้มลดลงอยู่ตลอดเวลาก็ตาม แต่การที่จะดันให้ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อวันเพิ่มขึ้น ก็น่าจะมายึดโยงกับแนวคิดว่าจะทำยังไงให้สินค้าและบริการ ถ้าเอา BCG Model Concept เนี่ยมาใช้จะมีส่วนเพิ่มมูลค่าของสินค้าและบริการนั้นได้อย่างไร นะเอาความ concept ของ Happy Model ที่ต้องการจะนำเสนอสินค้าบริการที่ได้คุณภาพเข้ามาปรับ แล้วทำยังไงให้ผู้บริโภครู้สึกว่าแม้ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นแต่ก็อยากจ่าย เพราะเรากำลังนำเสนอของที่ดีที่สุดให้กับเขา เราจะทำงานร่วมกันข้ามกระทรวง ไปทำงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ที่ไปสรรหาสินค้า GI ที่มีลักษณะเฉพาะมีเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็ได้มาตรฐาน มี Smart Farmer นะคะที่ทำการผลิตสินค้าด้านการเกษตร ซึ่งใช้ concept BCG อยู่แล้วเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าบริการที่การท่องเที่ยวจะเป็นคนเล่าเรื่องให้สนุกสนาน และทำให้คนเกิดความสนใจที่จะบริโภคสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร แล้วมันจะย้อนกลับมาเป็นรายได้นะคะของคนที่อยู่แล้วเกี่ยวข้องทั้งหมดในระบบได้อย่างไร อันนี้คือวิธีคิดง่ายๆ เพราะฉะนั้นตอนแรกๆเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยเรามีสินค้า GI มากมายอยู่แล้ว เรามีไลฟ์สไตล์ของคนที่อยากจะเที่ยว แล้วเราก็ยังเปิดประเทศไม่ได้ เต็มที่เราควรจะชวนคนไทยมาเที่ยว แล้วก็ไปเยือนจังหวัดต่างๆนะคะทำความรู้จักกับสินค้า GI ที่กระทรวงพาณิชย์ก็พัฒนาขึ้นมาแล้วนะเป็นสินค้าที่น่าภูมิใจของถิ่นต่างๆ ที่มีลักษณะเฉพาะตัว อันนี้ก็เป็นความคิดที่ไม่ยากเลย และทำให้คนไทยเกิดความภูมิใจในประเทศของตัวเอง ว่านี่คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่ แล้วสินค้าเหล่านี้มีเรื่องเล่าของตัวเองทั้งสิ้นว่าทำไมจึงมีลักษณะพิเศษ เนี่ยคือความฝันนะคะที่ฉันอยากเห็นว่าการที่โควิดเข้ามากระแทกเราแล้วเนี่ยไม่ได้บังคับให้เราต้องรู้สึกท้อแท้แล้วก็หมดแรง แต่เราควรจะคิดว่ามันทำให้เราเกิดความรู้สึกฮึกเหิม และอยากจะสร้าง ประเทศขึ้นมาใหม่ แล้วการท่องเที่ยวมีส่วนทำให้คนเกิดความรู้สึก ที่จะกลับมาดูแลเรื่องการท่องเที่ยว ให้กลายเป็น อุตสาหกรรมที่สร้างกำไรให้กับประเทศได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวอย่างของตัวชี้วัดนะคะที่เราอยากเห็น ต้องยอมรับว่าตอนนี้เรายังพูดขนาดนี้ไม่ได้อะคือพูดง่ายๆว่าเราอยากให้การทำงานของเราเนี่ยมันเป็นการสร้างต้นไม้ใหญ่ นะไม่ได้ไปสร้างหญ้าแพรกที่แบบแหลกลานได้โดยง่าย จะทำยังไงให้สินค้าและบริการที่เรานำเสนอเนี่ยมันค่อนข้างผ่าน step ให้คนเกิดความรู้สึก appreciate เบื้องต้นก่อน คนอาจจะรู้สึกแบบอ๋อชอบในตัวผลิตภัณฑ์ ยังไม่รู้สึกอะไรลึกซึ้ง แต่เราสามารถเล่าเรื่องให้คนเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยสินค้านี้มันมีเรื่องราวของตัวเอง มันมีคุณค่าที่น่าสนใจ เกิดความรู้สึกอยากรู้จักมากขึ้นว่า ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไร หลังจากนั้นเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้การผลิตสินค้าและบริการนั้นเนี่ยเป็นการผลิตภายใต้ BCG Concept ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะมีกระบวนการที่ใช้เทคโนโลยี แล้วก็ผลิตโดยคนไทยด้วยการเกิดความภาคภูมิใจ ท้ายสุดคนเกิดด้วยความรู้สึกว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำการ support สินค้าและบริการที่มีคุณสมบัติเช่นนี้ อันนี้ฮะคือสิ่งที่เรา คาดหวังว่าจะทำยังไงนะคะให้ความคิดเรื่องของ BCG Model เนี่ย มันกลายเป็นมากกว่า การปรับเปลี่ยน คุณค่าของสินค้าบริการ แต่เราอยากให้เรื่องราวของการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่มีค่าค่ะเรากำลังพูดถึงการนำส่งประสบการณ์ชีวิตที่มีค่า แล้วก็สามารถเปลี่ยนคนได้ค่ะ ให้คนอยากจะสนใจที่จะมาสนับสนุนสินค้าและบริการตามแนวคิดนี้ มันอาจจะเริ่มต้นจากที่คุณรักตัวเองว่าคุณอยากจะบริโภคของที่ดีกับตัวเอง แต่ท้ายสุดสิ่งที่คุณรักตัวเองนั้นมันกำลังส่งต่อไปยังโลกฮะ Love yourself เพื่อที่จะ save the world เนี่ยฮะเราก็เริ่มต้นง่ายๆเลยฮะจากอะไรฮะคนมาเที่ยวเมืองไทย อันดับหนึ่งในสามของปัจจัยที่เขาตัดสินใจ อันนี้เป็นข้อมูลตอนปี 61 นะฮะ เขามาเพราะอาหาร อาหารไทยนี่โด่งดังเป็นที่รู้จักอยู่แล้ว ทั้งรสชาติ แล้วก็คุณค่าในแง่ของสรรพคุณที่เป็นสมุนไพรทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เพิ่มขึ้นโดยเอาเรื่อง BCG มาใช้ ก็เรื่อง Farm to Table ง่ายๆค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือว่านอกจากคุณกินอาหารอร่อย มีเรื่องราวเฉพาะแต่ละเมนูของแต่ละจังหวัดนะคะโอ้มีอาหารถิ่น มีเรื่องเล่าอาหารตามประเพณีสารพัดเรื่องราว แล้วมันก็ยังมีคุณค่าทางสมุนไพรอีก แต่ถ้ามันเติมเข้าไปอีกว่าอาหารอันเนี้ย มันถูกผลิตโดยเกษตรกรอินทรีย์ คนที่สามารถเปลี่ยนการทำการเกษตร จากการใช้ปุ๋ยนะคะมาใช้วิถีตามธรรมชาติ ผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้กับคุณ มันมีเรื่องราวนะคะเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากมาย กลายเป็นว่าเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยนะคะในอาหารจานเดียวเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ความอร่อย แล้วก็สรรพคุณ แต่มันกำลังจะบอกว่ามันถูกผลิตโดยคนที่คิดถึงสิ่งแวดล้อม เขาอาจจะคิดถึงตัวเองก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว แต่ท้ายสุดเขายินดีที่จะสละ การ ปลูกพืช ผักผลไม้ที่อาจจะใช้ปุ๋ยมาใช้ concept ของเกษตรกรอินทรีย์ เรื่องเล่าเหล่านี้จะถูกเล่าผ่านอาหารจานเดียวทำให้story ตรงนี้มันกลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถเข้ามามีส่วนร่วมได้โดยไม่ยาก แล้วเราก็มีวิธีที่จะทำให้เรื่องนี้มันสามารถวัดผลได้ด้วย โดยทำไงฮะ การท่องเที่ยวได้ทำงานร่วมกับ สมาคม ผู้บริโภคอินทรีย์ไทยนะคะหรือเรียกชื่อย่อๆมาจากชื่อภาษาอังกฤษว่า Thai Organic Consumption Association หรือว่า TOCA TOCA เนี่ยนะคะทำงานร่วมกับเกษตรกรอินทรีย์มาเป็นเวลายาวนานแล้ว แล้วก็ได้มีการพยายามที่จะขยายเขาเรียกว่าสังคมอินทรีย์ให้มากขึ้น ทาง TOCA เนี่ยได้มีการพัฒนาแพลตฟอร์มนะคะที่จะสามารถ track ได้ว่า คนที่ เกษตรกรที่ใช้หมายถึงว่าเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรอินทรีย์เนี่ยสามารถที่จะ calculate นะคะคำนวณสิ่งที่เกษตรกรทำออกมาเป็นเขาเรียกว่า Earth Point นะคะก็อาจจะเป็นค่าสะสมแต้มที่เป็นผลสะท้อนเกี่ยวกับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม แล้วเขาก็พยายามที่จะผูกให้เกษตรกรเนี่ย ได้มีโอกาสนำส่งตัววัตถุดิบเนี่ยให้กับ ผู้ประกอบการที่เป็นโรงแรมและร้านอาหาร ผู้ประกอบการที่เป็นโรงแรมและร้านอาหารที่สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของวัตถุดิบจากเกษตรกรอินทรีย์เนี่ยก็จะได้แต้มของตัวเองนะฮะจากการที่ไปสนับสนุนเกษตรกร แล้ว นักท่องเที่ยวที่มาบริโภคเมนูอาหารที่ทำจากวัตถุดิบเกษตรอินทรีย์ก็จะได้แต้มไปด้วย อันนี้เป็นวิธีคิดง่ายๆ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะ track ได้ว่าอย่างตัวดิฉันเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้มีส่วนร่วมกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนนัก แต่ถ้าเกิดดิฉันสนใจที่จะไปสนับสนุนการกินอาหารที่เป็นเมนูอินทรีย์ ดิฉันเป็นคนกินอาหารเก่งนะกินเกลี้ยงเลย ก็จะไม่เหลือขยะ ก็จะได้แต้ม แต่ถ้าเกิดเหลือขยะ อาจจะมีการคำนวณว่าที่จะเอาขยะไปแยกแล้วขยะนั้นถูกแปลงกลับออกมาเป็นปุ๋ย ส่งกลับไปให้เกษตรกรอีกที ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น Earth Point ทั้งสิ้น อันนี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ของที่สมมุตินะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงและทำได้ ทางการท่องเที่ยวก็เลยมองว่านี่คือมุมการทำงานร่วมกับภาคเอกชนที่เขามีความแข็งแรงในการพัฒนานะคะด้านของ supply side อยู่แล้ว เราก็เอาความสามารถในการที่จะเป็นผู้เล่าเรื่องนะคะที่เป็น demand side ที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาหารจานหนึ่งเนี่ยให้มันมีคุณค่าลากยาวไปได้ถึงต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแล้วก็ track ออกมาเป็นค่าของ Earth Point หรือว่าค่า ตัวชี้วัดนะคะด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งสามารถคำนวณอย่างมีหลักวิชาการได้ ดิฉันก็มองว่ามันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองเห็นว่า เราเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อน ให้โลกใบนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถเพิ่มต้นทุนกลับเข้ามาให้กับประเทศได้ผ่านการท่องเที่ยวโดยจานอาหาร หรือว่า gastronomy tourism เพราะนั้นดิฉันอยากจะสรุปง่ายๆว่าความฝันที่เราอยากจะทำงานร่วมกับทางโทก้าซึ่งตอนนี้เราเริ่มแล้วเนี่ยนะฮะ มันมีอยู่ประมาณ 6 ประการหลักๆ ก็คือว่าเราอยากจะทำงานเพื่อจะสร้างความร่วมมือแบบ strategic partner นะคะร่วมกับภาคเอกชนทำงานกันยาวๆ ให้เห็นผลชัดๆ เราจะได้ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ได้ตรงจุด เราสามารถคำนวณ Earth Point ได้และบอกได้ว่า ตอนนี้เรากำลังสร้างสังคมอินทรีย์ที่เกิดขึ้นจากการ inspire โดยการท่องเที่ยว จากผ่านการจานอาหารจานหนึ่งได้อย่างไร เราจะสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง เพราะมันวัดผลได้ว่าทุกคนที่เข้ามาร่วม แล้วต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ในโทก้าแพลตฟอร์มเนี่ยจะต้องสร้าง commitment นะฮะแล้วมันก็จะสามารถ track ดูได้ว่าคุณเนี่ยได้ contribute ผ่าน Earth Point ไปเท่าไหร่ เราหวังว่าจะได้เกิด best practice model ในการทำงานจะได้ sharing กันต่อไป แล้วเราก็หวังว่าการทำงานของโทก้าจะเข้าไปสมานกับการทำงานของสำนักงานการท่องเที่ยวในประเทศที่ทำเรื่องอาหาร เพื่อทำให้เกิดวง การทำงานที่ขยายกว้างมากขึ้น และทำให้จังหวัดต่างๆ เกิดความภูมิใจที่จะลุกขึ้นมาพัฒนาให้อาหารวัตถุดิบในจังหวัดของตัวเองเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรอินทรีย์ แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดคนในจังหวัดนั้นๆ รู้ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มีการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรอินทรีย์แล้ว มันจะเกิดความภาคภูมิใจ แล้วก็สามารถสร้างไวรัลขึ้นได้ ก็คงต้องจบคำในสิ่งที่ฉันอยากจะ ขอจบการบรรยายของตัวเองนะคะด้วยการนำเสนอว่าเราเชื่อว่า BCG Economy เนี่ย จะเป็นทิศทางที่สามารถหยั่งรากลึกสู่การท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบแบบที่จับต้องได้ตามแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ